สปอยด่วนวันพันแมนมาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด การปะทะกันระหว่างฮีโร่และมนุษย์ประหลาดกำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้ดูเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างเหลือเกินก่อนที่จะไปรับชมคลิปและพูดคุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะตอนนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่และผมก็ไม่สามารถแปลออกได้ทั้งหมดเพราะในตอนนี้ฉีกออกมาจากต้นฉบับทั้งหมดเลยครับแต่อาจารย์มุรตะก็โพสต์ทวิตเตอร์เอาไว้แล้วนะว่านี่คือเนื้อหาที่อาจารย์วันนั้นมอบเอาไว้ให้เป็น storyboard ของอาจารย์วัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ใช่อาจารย์มุรตะแต่งขึ้นมาเองอะนะแต่คนวาดก็แน่นอนครับนั่นคืออาจารย์มุรตะส่วนในคลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยเพราะบทบรรยายทั้งหมดแปลมาจากภาษาญี่ปุ่นครับซึ่งผมก็อ่านไม่ออกส่วนถ้าหากผมจะรอภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมาในตอนใกล้ๆเช้าครับตอนนั้นผมคงรอไม่ไหวผมต้องรีบไปทำงานตอนเช้าวันพฤหัสนะครับผมก็เลยรีบอัดคลิปเอาไว้ตอนกลางคืนและผมก็ต้องรีบนอนแต่ในตอนเย็นวันพฤหัสผมจะมาเรียบเรียงใหม่และทำตัวเต็มให้เร็วที่สุดครับและจะลงตัวเต็มในวันศุกร์ตอนเย็นนะนะเพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับอ่ะถ้างั้นไปเริ่มกันเลย หน้าปกในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จะเป็นรูปจักรยานของฮีโร่ที่ผดุงความยุติธรรมฮีโร่ระดับคลาสสี่คนหนึ่งวันพันแมนมาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เนื้อเรื่องโดยอาจารย์วันวาดโดยอาจารย์มุระตะภาพได้ตัดมาที่คนคนหนึ่งครับตอนนี้เขากำลังครุ่นคิดกับตัวเองอยู่การที่เขามาอยู่ณจุดนี้เขาต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นมีคนรู้จักมีชื่อเสียงหรือรวมไปถึงเงินประมาณนั้นครับและก็ดูเหมือนว่าเขาจะรอทำภารกิจอะไรบางอย่างจากคำสั่งของใครบางคนและไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงครับเรียกตัวเขาเขาเป็นฮีโร่หน้าใหม่ครับมีฉายาว่าผีเสื้อราตรีเมื่อได้ยินคำสั่งที่เรียกตัวเขานั้นเขาก็เตรียมพร้อมรับมือทันทีและคนที่ออกคำสั่งนั่นคือแม่คอยแม่คอยก็ได้พูดคุยกับฮีโร่คนนี้ครับว่าอย่าทำให้ฉันผิดหวังเพราะฉันได้เดิมพันข้างนายเอาไว้เยอะส่วนทางด้านฮีโร่อย่างผีเสื้อราตรีก็ตอบกลับคืนไปทันทีว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังและจะจัดการให้สำเร็จให้เร็วที่สุดเมื่อแม่คอยได้พูดคุยกับฮีโร่ที่เตรียมการเอาไว้ก็ได้สั่งการทันทีครับว่าให้เปิดปฏิบัติการบางอย่างและหลังจากนั้นพวกเราจะได้เห็นรถบรรทุกคันหนึ่งครับกำลังเปิดบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ด้านในนั้นออกมาและพวกเราก็จะได้เห็นมนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งครับที่ดูเหมือนว่ามันกำลังจะหวาดกลัวสิ่งที่อยู่รอบข้างมันนั่นเองลักษณะของมันเหมือนหนูตัวหนึ่งครับที่มีร่างกายเหมือนกับคนตอนนี้มันถูกปล่อยออกมาจากสมาคมฮีโร่เองพวกเราก็จะได้เห็นครับว่าการปล่อยออกมานั้นจะมีกล้องติดตามตัวมันเป็นการถ่ายทอดสดและภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องหนึ่งที่มีการถ่ายทอดสดมนุษย์ประหลาดตัวนี้ในการเคลื่อนไหวในการออกอาละวาดของมันนั่นเองและคนที่นั่งอยู่ด้านในก็เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยมีการบรรยายให้กับผู้รับชมระหว่างการถ่ายทอดสดในครั้งนี้การถ่ายทอดสดได้จับภาพไปที่มนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งที่ถูกปล่อยไปให้อาละวาดณเมืองเอ็มเออเออเมืองเมืองเอ็มตอนนี้ผมขอนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับเมืองเอ็มเป็นบ้านเกิดหรือเป็นที่อยู่อาศัยของฮีโร่ที่แข็งแกร่งคนหนึ่งครับนั่นก็คือคิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแกเล่นเอาไปปล่อยที่เมืองนี้มนุษย์ประหลาดมันจะไม่หวาดกลัวได้อย่างไรพวกเราก็จะได้เห็นสภาพของมนุษย์ประหลาดตัวนี้ครับที่กำลังหวาดกลัวอยู่น่าจะหวาดกลัวคนคนหนึ่งนั่นแหละพวกมันน่าจะรู้ดีครับว่าเมืองนี้มันน่ากลัวขนาดไหนมีการบรรยายถึงความสามารถของมนุษย์ประหลาดตัวนี้ว่าอยู่ในภัยพิบัติที่ค่อนข้างระดับอ่อนมากๆแล้วก็มีการส่งฮีโร่ไปแล้วนะครับหนึ่งคนแล้วก็ดูเหมือนว่าจะให้คนที่มีฐานะเหล่านี้ครับให้วางเดิมพันในการต่อสู้ครั้งนี้ครับมนุษย์ประหลาดหนึ่งตัวกับฮีโร่หนึ่งคนซึ่งอัตราการต่อรองมนุษย์ประหลาดต่อฮีโร่หนึ่งต่อแปดร้อยอธิบายเพิ่มเติมครับถ้าหากมีการเดิมพันใครวางฝั่งฮีโร่เอาไว้หนึ่งเหรียญจะได้คืนมาแปดร้อยเหรียญใครวางฝั่งมนุษย์ประหลาดเอาไว้แปดร้อยเหรียญจะได้คืนมาเพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้นครับภาพได้ตัดมาที่ฮีโร่อย่างผีเสื้อราตรีอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้กำลังโวยวายว่ามนุษย์ประหลาดที่อยู่ต่อหน้านั้นดูท่าทางจะเป็นภัยพิบัติที่น่าจะเก่งเอาเรื่องเลยและณตอนนี้เขาอยู่เพียงลำพังเท่านั้นครับมีฮีโร่เพียงคนเดียวณจุดเกิดเหตุภาพได้ตัดมาที่ห้องถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งผู้คนร่ำรวยเริ่มหยิบโทรศัพท์มือถือมาและกดอะไรบางอย่างครับดูเหมือนว่าจะเป็นแอปพลิเคชันในการเล่นเกมครั้งนี้ก่อนที่จะกดแอปพลิเคชันนั้นผู้คนร่ำรวยก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ครับวิเคราะห์การต่อสู้ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันก่อนที่จะมีการพนันเกิดขึ้นและก็มีการเปิดเผยครับว่าเกมนี้มันชื่อว่าเกมฮีโร่เมื่อกดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วมีการวางเดิมพันเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จ้องมองไปที่การต่อสู้ครั้งนี้ครับและภาพก็ได้ตัดมาที่สนามการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับผีเสื้อราตรีกำลังประเมินภัยพิบัติมนุษย์ประหลาดตัวนี้ดูเหมือนว่าการประเมินนั้นน่าจะเป็นเรื่องโกหกและผีเสื้อราตรีนั้นก็ประเมินภัยพิบัติเอาเองเลยครับว่าน่าจะอยู่ในระดับหมาป่าซึ่งตัวของผีเสื้อราตรีนั้นเป็นฮีโร่คลาสซีลำดับที่สามร้อยสามสิบสามเขาประเมินพลังแล้วน่าจะต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดตัวนี้ได้ถ้าหากมันอ่อนแอนะหลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีความมั่นใจครับลุยเดี่ยวก็ลุยเดี่ยวเอาวะผีเสื้อราตรีเนี่ยคาดว่ามนุษย์ประหลาดตัวนี้อ่อนแอจริงๆก็เลยพุ่งตรงเข้าไปหามันทันทีพร้อมที่จะตะบันหน้าของมันทันทีครับง้างหมัดและพร้อมที่จะตูมเรียบร้อยครับมนุษย์ประหลาดต่อยคืนมาด้วยความรุนแรงและดูเหมือนว่ามันจะแข็งแกร่งเอามากๆสิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ามันอ่อนแอนั้นเป็นการหลอกฮะพอถึงเวลาคับขันมนุษย์ประหลาดตัวนี้จะแข็งแกร่งขึ้นมาทันทีลักษณะของมนุษย์ประหลาดจะหวาดกลัวกับสิ่งรอบข้างที่จะมาทำอันตรายมันแต่พอถึงเวลาคับขันที่จะต่อสู้มันกลับแข็งแกร่งเหลือเกินครับเมื่อเราผู้ชมที่เห็นฮีโร่นั้นโดนตะบันหน้าไปอย่างรุนแรงก็หัวเราะชอบใจใหญ่เลยนะการต่อสู้ครั้งนี้กลายเป็นสิ่งบันเทิงสำหรับคนร่ำรวยไปแล้วครับฮีโร่อย่างผีเสื้อราตรีโดนไปหนึ่งหมัดครับตอนนี้สลึมสลือดูเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นและภาพก็ได้ย้อนไปถึงอดีตครับก่อนที่เขาจะมาเป็นฮีโร่เขาได้เข้ามาพูดคุยกับแม็กคอยนั่นเองแม็กคอยต้องการให้ผีเสื้อราตรีมาเป็นฮีโร่ครับและมีบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาตกลงกันเอาไว้ผีเสื้อราตรีเนี่ยดูเหมือนว่ามีบางคนครับที่สำคัญเอามากๆอยู่ที่โรงพยาบาลของสมาคมฮีโร่และค่าใช้จ่ายในการรักษานั้นค่อนข้างแพงเอามากๆเลยทีเดียวครับแม่คอยเลยเสนอให้ผีเสื้อราตรีนั้นมาเป็นฮีโร่เพื่อแลกกับบางสิ่งบางอย่างครับหรือแลกกับค่ารักษาพยาบาลของคนสำคัญคนนั้นนั่นเองน่าจะเป็นการพูดคุยพนันขันต่อสิ่งนี้แหละครับตรงนี้ผมยังแปลไม่ออกนะเดี๋ยวฉบับตัวเต็มมาเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบละเอียดเลยทีเดียวครับบทคำพูดเขาพูดอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะแปลมาทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆภาพได้ตัดมาที่ปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งผีเสื้อราตรีเนี่ยมีสติกลับคืนมาอีกครั้งและก็รายงานกับสมาคมฮีโร่ว่า มนุษย์ประหลาดตัวนี้มันแข็งแกร่งเบามากๆเลยทีเดียวแต่ดูเหมือนว่าแม่คอยนั้นพยายามจะให้สู้ต่อครับถ้าจะให้พูดตามตรงก็ดูเหมือนว่าจะถูกจับคู่เอาไว้แล้วจะต้องมีผลแพ้ชนะในคู่นี้นั่นเองและเมื่อเป็นแบบนั้นครับมนุษย์ประหลาดเจ้าหนูตัวนี้ก็ต่อยตุ้มตุ้มตุ้มไม่แข็งแกร่งเหลือเกินตอนนี้มันกำลังบ้าเลือดแล้วพร้อมที่จะตะบันหน้าฮีโร่และพร้อมที่จะจัดการฮีโร่ครับดูเหมือนว่าสถานการณ์ของผีเสื้อราตรีนั้นไม่สู้ดีเอามากๆเลยทีเดียวไม่มีหนทางในการต่อสู้เลยความแข็งแกร่งมันห่างชั้นกันเกินไปและในระหว่างการต่อสู้ภาพก็ได้ย้อนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับว่ามนุษย์ประหลาดตัวนี้มันมาจากการทดลองของสมาคมฮีโร่เองขออนุญาตนอกเรื่องอีกรอบหนึ่งครับผมเชื่อว่ามนุษย์ประหลาดตัวนี้น่าจะมาจากการวิจัยหรือการนำซากของภัยพิบัติระดับมังกรอย่างหนูยักษ์เคนซานที่ตุยไปจากการโดนลูกหลงกันระหว่างการต่อสู้ของทัตสึมากิและไซตามะตัวนั้นนั่นแหละครับมาทดลองใหม่นั่นเองครับตรงนี้ไม่มั่นใจนะว่าจริงหรือเปล่าแต่ก็เป็นหนูเหมือนกันนะครับเพื่อนๆภาพได้ตัดมาที่สนามรบอีกครั้งหนึ่งผีเสื้อราตรีเนี่ยพยายามจะต่อสู้อีกครั้งหนึ่งครับดูเหมือนว่าเขาจะแพ้ไม่ได้เพราะเขานั้นมีภาระที่จะต้องดูแลผู้หญิงคนหนึ่งครับเป็นภาพแบบเลือนลางที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเขาจะต้องมีเงินก้อนหนึ่งไปรักษาเธอนั่นเองไม่รู้ว่าเป็นแม่หรือเป็นแฟนนะเพราะฉะนั้นศึกในครั้งนี้เขาจะต้องเอาชนะให้ได้และในระหว่างนั้นเขาก็ย้อนคิดไปถึงคนคนหนึ่งครับที่ครั้งหนึ่งเคยต่อสู้และปกป้องเขาเอาไว้นั่นเองครับนั่นคือมูเมงไรเดอร์ที่ต่อสู้กับราชาทะเลลึกผีเสื้อราตรีพยายามยืนหยัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดหนูตัวนั้นมนุษย์ประหลาดหนูเนี่ยเมื่อเห็นผีเสื้อราตรียืนขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกหวาดกลัวหวาดหวั่นอีกครั้งหนึ่งครับเพราะมันเนี่ยไม่อยากให้ใครมาเข้าใกล้มันเพราะมันนั้นกลัวตลอดเวลาและหลังจากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ตัวที่กลัวเนี่ยเป็นตัวที่ลุมอัดอยู่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นครับดูเหมือนว่าความสามารถจะต่อสู้กันไม่ได้เลยเทียบกันไม่ติดเลยครับแต่ผีเสื้อราตรีนั้นก็ไม่ยอมแพ้นะเพราะเคยเห็นการต่อสู้ของมูแมงไรเดอร์ที่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามรู้ว่าต่อสู้ไม่ได้รู้ว่าไม่สามารถเอาชนะได้ก็ยังยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรักนั่นเองครับส่วนผู้ชมคนร่ำรวยเนี่ยที่พนันขันต่อเอาไว้ฝั่งมนุษย์ประหลาดเนี่ยก็ร้องตะโกนเชียร์ครับว่าอย่ายืนขึ้นมานะอย่าลุกขึ้นมานะให้ยอมแพ้ไปซะการเดิมพันครั้งนี้มันจะได้จบๆไปอารมณ์ประมาณนั้นเลยทีเดียวครับนี่เป็นเรื่องสนุกนี่เป็นเรื่องตลกของคนร่ำรวยเลยเนี่ยการต่อสู้ที่เดิมพันทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งภาพที่ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าผีเสื้อราตรีจะถอดใจแล้วรู้แล้วว่าจะไม่สามารถต่อสู้ได้และรู้ชะตากรรมของตัวเองเรียบร้อยแล้วครับแต่เขาก็ยังยืนหยัดที่จะต่อสู้จนเฮือกสุดท้ายนั่นเองทางด้านแม่คอยเนี่ยก็น่าจะรู้ดีแล้วครับว่ามันน่าจะจบการแข่งขันอีกไม่นานนี้และหลังจากนั้นหมัดสุดท้ายก็เกิดขึ้นครับมนุษย์ประหลาดพุ่งตรงเข้ามาพร้อมที่จะตะบันหน้าแลกหมัดกับฮีโร่ส่วนทางด้านฮีโร่ก็พร้อมที่จะแลกหมัดคืนไปเป็นหมัดสุดท้ายของเขานั่นเอง มไซตามะต่อยเบาๆเบาๆมนุษย์ประหลาดถึงกับตัวแตกเละตุ้มเปะเลยทีเดียวครับแม่สู้กันมาตั้งนานน่าสงสารโดนไซตามะตบเบาๆเบาๆสีหน้ามันเบาเหลือเกินนะนะและการต่อยไปครั้งนี้ก็ทำให้ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ถึงกับอึ้งและก็ตกใจเอามากๆเลยทีเดียวครับกับการจัดการมนุษย์ประหลาดของไซตามะทางด้านไซตามะเมื่อจัดการกับมนุษย์ประหลาดไปอย่างง่ายดายยืดแขนธรรมดาและมนุษย์ประหลาดตัวแตกไปเนี่ยก็ถามกับผีเสื้อราตรีครับว่านายโอเคไหมทางด้านผีเสื้อราตรีพยายามจะขอบคุณไซตามะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ทันจะขอบคุณนะสลบไปก่อนและภาพในความทรงจำครั้งสุดท้ายของผีเสื้อราตรีก็เห็นไซตามะนี่แหละครับเป็นคนจัดการกับราชาทะเลลึกและการที่ไซตามะเป็นคนมาจัดการมนุษย์ประหลาดตัวนี้ก็ดูเหมือนว่าสมาคมฮีโร่เองก็ถูกติติงครับดูเหมือนว่าจะวุ่นวายเพราะว่าไซตามะนั้นไม่อยู่ใน list รายชื่อการต่อสู้ผู้ชมก็เลยไม่ได้พนันตัวของไซตามะด้วยเช่นเดียวกันครับการต่อสู้ครั้งนี้ก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นโมฆะการจัดเตรียมทั้งหมดในการต่อสู้ระหว่างฮีโร่นั้นมันผิดแผนไปทั้งหมดครับเหล่าผู้ชมที่เป็นคนร่ำรวยเนี่ยก็ถึงกับโวยวายเลยทีเดียวส่วนทางด้านแม่คอยก็ดูเหมือนว่าจะไม่พอใจไซตามะเช่นเดียวกันครับและในตอนนี้แม่คอยมายังสถานที่เกิดเหตุครับมาพูดคุยกับไซตามะบอกกับไซตามะว่านายเข้ามาโดยพละการแบบนี้มันไม่ดีเลยนะส่วนทางด้านไซตามะก็พูดคุยกับคืนไปว่านายจะโกรธอะไรเนี่ยแทนที่แม่คอยจะชมไซตามะกลับมาต่อว่าไซตามะด้วยซ้ำไปในระหว่างที่พูดคุยกันครับจักรพรรดิเด็กก็โผล่มาและพูดคุยกับแม่คอยว่าแม่คอยนั้นโกรธเพราะว่าตัวของแม่คอยเองเป็นคนจับคู่เอาไว้ใช่ไหมล่ะแล้วมันผิดแผนใช่ไหมแม่คอยเนี่ยถึงกับอึ้งเลยทีเดียวครับเมื่อได้ยินคำพูดของจักรพรรดิเด็กแล้วก็หันไปพูดกับจักรพรรดิเด็กว่าจับคงจับคู่อะไรกันพูดไร้สาระสิ้นดีเลยและหลังจากนั้นแม่คอยก็หันหลังกลับไปครับแล้วก็เดินหนีออกไปจากจุดๆนั้นจักรพรรดิเด็กก็เลยได้มาพูดคุยกับไซตามะกับเจนอสครับที่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วดูเหมือนว่าไซตามะกับเจนอสจะทำหน้าเออๆนะสงสัยว่าจักรพรรดิเด็กพูดอะไรกันแน่จักรพรรดิเด็กเลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับและก็โชว์แอปในการพนันของสมาคมฮีโร่ให้กับเจนอสและไซตามะได้ดูแอปนั้นก็จะเปิดเผยนะครับว่ามนุษย์ประหลาดตัวนี้เทียบกับเหล่าฮีโร่แล้วมีอัตราการต่อรองเท่าไหร่นั่นเองไซตามะเนี่ยหยิบมาดูถึงกับโกรธเลยทีเดียวครับไซตามะเนี่ยเห็นอัตราการต่อรองของตัวเองด้วยนะและค่อนข้างต่ำกันเลยทีเดียวครับไซตามะเนี่ยถึงกับเดือดแล้วก็โกรธเลยทีเดียวนะประเมินตัวเองค่อนข้างไม่ดีเลยก่อนที่จะจากไปครับจักรพรรดิเด็กก็ได้พูดคุยกับเจนอสอีกว่าเขากำลังสืบเรื่องราวเกี่ยวกับสมาคมฮีโร่อยู่แล้วก็ให้เจนอสนั้นช่วยสืบด้วยส่วนทางด้านเจนอสก็ประมาณว่ามาออกคำสั่งฉันทำไมไม่ใช่อาจารย์นะภาพได้ตัดมาที่ผีเสื้อราตรีอีกครั้งหนึ่งตอนนี้สลึมสลือและเขาก็ตื่นขึ้นมาบนหลังของใครบางคนครับตอนนี้เขากำลังซ้อนจักรยานอยู่และคนที่ขับจักรยานอยู่นั่นก็คือมูเมงไรเดอร์นั่นเองครับมูเมงเนี่ยบอกกับผีเสื้อราตรีว่าจะพาเขาไปโรงพยาบาลเร็วๆนี้คือไม่เรียกรถพยาบาลครับมูเมงไรเดอร์เนี่ยพาซ้อนจักรยานมาเลยในระหว่างที่ปั่นจักรยานไปเนี่ยมูเมงไรเดอร์ก็ได้พูดชื่นชมผีเสื้อราตรีครับว่ามีความเข้มแข็งเอามากๆมีความอดทนแล้วก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ดีเอามากๆเลยทีเดียวครับผีเสื้อราตรีเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะจากคำชมของมูเมงไรเดอร์และเขาก็ปั่นจักรยานจากไป ไปโรงพยาบาล และภาพก็ตัดไปที่ตอนกลางคืนครับไซตามะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะนอนไม่หลับเพราะนึกถึงแอปพลิเคชันในการเดิมพันนั่นเองครับไซตามะเนี่ยมีอัตราการต่อรองที่ค่อนข้างต่ำเอามากๆนะหนึ่งต่อยี่สิบไซตามะเนี่ยกำลังนอนไม่หลับกำลังคิดอะไรบางอย่างหรือว่ากำลังโกรธสมาคมฮีโร่อยู่ครับที่ให้อัตราการต่อรองของไซตามะค่อนข้างต่ำมันหมายความว่าไซตามะนั้นอ่อนแอเหลือเกินและในเช้าวันนั้นไซตามะก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยครับและโหลดแอปพลิเคชันในการต่อรองครั้งนี้ครับดูเหมือนว่าไซตามะนั้นมีช่องทางการทำมาหากินแล้วและแน่นอนครับการที่ไซตามะนั้นมีช่องทางแบบนี้การที่ไซตามะนั้นเดิมพันตัวเองและไปจัดการกับพวกมนุษย์ประหลาดนั้นจะทำให้ไซตามะได้อัตราการต่อรองหรือเงินค่าตอบแทนในการพนันนั้นสูงเอามากๆเลยทีเดียวครับผมเชื่อว่าคงไม่มีใครเดิมพันตัวของไซตามะหรอกนอกจากตัวของไซตามะเองและความสามารถที่ไซตามะรู้ดีครับว่าตัวเองแข็งแกร่งเอามากๆเนี่ยมันก็เป็นช่องทางให้กับไซตามะของเรานั่นเองครับ <laughs> พระเอกเลยเนี่ยพระเอกของเราติดการพนันไปเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆอะไรก็ตามที่เป็นช่องทางรวยแล้วก็เป็นช่องทางที่จะทำให้ตัวเองได้เงินมีเงินเยอะๆเนี่ยไซตามะเอาหมดแหละครับและไม่นานหลังจากนั้นก็มีสัญญาณเตือนภัยพิบัติมนุษย์ประหลาดโผล่ออกมาแล้วไซตามะได้เปลี่ยนชุดอย่างเร็วเลยครับแล้วก็พาเจนอสนั้นออกจากห้องไปไปจัดการกับมนุษย์ประหลาดทันทีด้วยความมุ่งมั่นเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับตาลุกวาวกันเลยครับณตอนนี้และไซตามะก็มาถึงจุดเกิดเหตุก่อนใครเพื่อนเลยในระหว่างที่วิ่งไปเนี่ยไซตามะดูอัตราการต่อรองครับหนึ่งต่อยี่สิบห้าครับตัวของไซตามะไซตามะเนี่ยกำลังจะกดแอปพลิเคชันเดิมพันตัวเองแล้วนะในระหว่างที่กำลังจะกดครับก็มีเหตุการณ์การขโมยกระเป๋าเกิดขึ้นครับนั่นก็คือมีชายคนหนึ่งขับรถโฟร์มูล่าวันในการขโมยกระเป๋าผู้หญิงคนหนึ่งนั่นเองครับ <laughs> นี่มันลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอขับโฟร์มูล่าวันที่มันแพงแพงมากๆมาขโมยกระเป๋าใบเดียวไซตามะเนี่ยถึงกับชะงักเลยทีเดียวครับมนุษย์ประหลาดที่อยู่ต่อหน้าหากไซตามะนั้นพุ่งตรงเข้าไปจัดการมันไซตามะก็จะรวยมหาศาลเลยทีเดียวในการเดิมพันครั้งนี้แต่อีกทางด้านหนึ่งฟอร์มูล่าวันเนี่ยขับไปด้วยความรวดเร็วมันเร็วมากๆเลยทีเดียวครับคนธรรมดาเนี่ยวิ่งตามไม่ทันอย่างแน่นอนและแล้วในที่สุดไซตามะก็ตัดสินใจวิ่งตามฟอร์มูล่าวันคันนั้นนะครับวิ่งแบบชิวๆนั่นแหละแล้วก็จับตัวหัวขโมยคนนั้นเอาไว้ได้ครับและก็คืนกระเป๋าให้กับผู้หญิงแม่ไซตามะเนี่ยถึงกับยิ้มเลยทีเดียวครับน้ำตาไหลพากพากเลยผู้คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ชื่นชมไซตามะนะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ด้วยความเต็มใจแถมยังมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มจนร้องไห้ออกมาเลยทีเดียวครับแม่ไซตามะนี่น่าจะดีใจแบบสุดๆเลยนะที่ช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้เอาไว้ได้แต่แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นครับในใจของไซตามะตอนนี้กำลังห่อเหี่ยวแบบสุดๆเลยเพราะทิ้งเงินก้อนโตไปแล้วเพราะว่าตัวเองได้วางเดิมพันเอาไว้ถ้าหากตัวเองไปจัดการกับมนุษย์ประหลาดตัวนั้นก็คงรวยไปแล้ว เศร้าในระหว่างที่ไซตามะกำลังรู้สึกเศร้าอยู่นั้นผู้หญิงคนนี้ครับก็แบ่งทรัพย์สินในกระเป๋าให้ไซตามะ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะฉันให้ และสิ่งสิ่งนั้นนั่นก็คือแหวนเพชรก้อนโตเลยทีเดียวครับมูลค่าของมันน่าจะมหาศาลจนทำให้ไซตามะนั้นอยู่สุขสบายไปทั้งชีวิตกันเลยทีเดียวนะไซตามะเนี่ยตาลุกวาวตาถลนออกมานอกเบ้าเลยทีเดียวเพราะเห็นเพชรก้อนโตชิ้นนั้นด้วยมูลค่าที่มันมหาศาลขนาดนี้ครับตัวของไซตามะก็ดูเหมือนว่าจะลังเลว่าจะรับหรือจะปฏิเสธดีและไซตามะก็ตัดสินใจที่จะ จบตอนหมัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบทใหม่ทั้งหมดเลยเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะเป็น storyboard ที่อาจารย์วันนั้นวาดให้กับอาจารย์มูราตะครับซึ่ง storyboard นี้ไม่เห็นในฉบับ comic ที่อาจารย์วันนั้นลงเอาไว้นะครับเพราะว่าเป็น storyboard แบบลับๆที่รู้กันสองคนอาจารย์มูราตะกับอาจารย์วันนะนะส่วนเพื่อนๆนั้นชอบหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามกันด้วยนะอย่าลืมพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ก็ถือว่ายาวมากๆเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปครับล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับตูมแบบเบาๆนะดึกเหลือเกินตอนนี้